ก็มาสวัสดีครับ มาทักทายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายนะ ตัวสุดท้ายของชุดนี้แล้วนะครับ แบ่งไปหมดแล้วเหลือตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมหานครบวกบิ๊กกัฟนะฮะ บวกบิ๊กกัฟ ตัวนี้ใครสนใจก็ทักได้นะครับ อายุ 2 เดือน ตัวนี้ก็เปิด 1,500 รวมส่งนะครับ 1,500 รวมส่งนะครับ ก็ใครสนใจที่เอาแพ็คคู่ก็ได้นะครับ เอาเป็นคู่ผสมก็ได้นะครับ เอาสายอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นผู้เมียก็คู่ละ 2,000 รวมส่งนะครับ แต่ชุดนี้ก็เหลือตัวเดียวนะครับ เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักได้นะครับ มหานครบวกบิ๊กกัฟนะฮะ 1,500 รวมส่งนะ สนใจก็ทักมา เบอร์โทรก็ 0821648653 นะครับ ID Line ก็ทักตามเบอร์ได้นะครับ ตัวนี้หงอนช่อสวยนะครับ ก็ฝากติดตามอีกตัวนะครับ ชอบสนใจทักได้นะครับ นะฮะ ขอบคุณครับ